แผ่นคลัตช์นะคะตัวนี้ เป็นแผ่นคลัตช์ของ Daihatsu นะคะ Daihatsu S40 นะคะ S60 นะคะ ขนาดนะคะตามขนาด 6.5 นะคะ นิ้วนะคะ 6 นิ้วครึ่งหน้ากว้างนะคะ เดี๋ยวเรามาวัดดูกันนะคะ6 นิ้วครึ่งนะคะ วัดทางนี้นะคะ ตามอย่างนี้เลยจะได้6 นิ้วครึ่งเป๊ะๆเลยนะคะ แล้วก็ ฟันเฟืองนะคะ18 ฟัน เดี๋ยวเรามานับกันค่ะ18 ฟันนะคะ เริ่มจุดจากจุดที่เราแต้มไว้นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18 ฟันเฟืองค่ะ แล้วก็รูในนะคะ จับไปปลายแบบนี้นะคะ รูในประมาณ19 มิลค่ะ นะคะ วัดได้ประมาณ19 มิลนะคะ